ครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี มารักนักสู้วิชาปลูกขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มาเหมือนเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวย ชอบก่อนชั่งครับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคมครับ ประเดิมนัดแรกนะครับ ประเดิมไม่ได้สวยนะครับเป็นการชิงแชมป์ ว่างหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับหรือว่ารุ่นไลท์เวทนะครับช่องเจ็ดสีนะครับระหว่างเหนือธรณีพบกับเจ้าธนัญชัยนะครับ แล้วก็เพชรดำเพชรเจ็ดเพชรหรือว่าไดมอนด์เก้าแปดนะครับโอ้โหหายไปนานเหลือเกิน พบกับก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้าครับ อ่าแล้วก็คู่ค้ำนี่เจ้าเอาพาด จ่าเจ็ด รถสวยชะอำนะครับหรือว่าเจ้าโอเล่สิทธิวัฒน์เดิมนะอันนี้ก็หายไปนานเหลือเกินไอ้นี่ก็นะ หายไปสี่สามสี่ปีแล้วมั้งเนี่ย เออ พบกับเจ้าแหลมสิงห์สอเดยพันธ์นะครับแล้วก็เปิดหัวไว้ เออเนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่คาดแคล้วกันนะครับนะไฟพิฆาตกับณรงค์เดชนะครับ เป็นโปรแกรมไว้นี่ตั้งแต่วันไหนนี่ โอ้โห นู่นนะตั้งแต่อาทิตย์ไหนแล้วนี่ นู่นตั้งแต่อาทิตย์ที่สามมีนาหนู สามมกราคม ขึ้นไว้นะก็ได้ไปเจอกันอยู่ดีครับแต่เพิ่มเวทขึ้นมาปอนด์หนึ่ง ขึ้นไว้ตอนนั้นหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ อ่ะ ก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับฝากถึงผู้มีพระคุณเช่นเดิมนะครับสโบเบตสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเดียวสเต็ปครับออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวครับการเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แอดเข้าไปครับมีแอดนำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมครับ สนใจก็ จิ้มไปเลยนะครับมวยทุกวันนี้ก็โอ้โห ก็ถือว่าเป็นกึ่งระบบเปิดแล้วนะ ให้คนเข้าชมได้เกินครึ่งนะครับต่อไปก็จะคงจะเต็มร้อยนะครับ ก็คงจะมีโอ้โหมวยทุกวันนี้มีหลายนะครับนะ แทบจะทุกวันเลยมั้งตอนนี้นะ ขึ้นโปรแกรมไว้เนี่ยโอ้โหไม่รู้โปรแกรมทั้ง ภูธรนครบาลขึ้นเพียบเลยนะครับนะ โอ้โหก็หายกันนาน หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับหิวโหยนะครับ <laughs> เอาไม่ว่ากันครับเออ กองทัพเดินด้วยท้องครับมันก็ต้อง อาชีพใครอาชีพมันทางใครทางมันครับว่ากันไม่ได้นะครับ รักใครชอบใครรัก ของใครชอบของมันนะครับว่ากันไม่ได้ อ่ะ มาเริ่มกันเลยคู่แรกนะครับ ไฟพิฆาต ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับวันนี้มาเจอกันหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะ วันนั้นขึ้นไว้หนึ่งร้อยสิบสามนะครับตั้งแต่สามมกราคมนู่นแหละนะครับ พบกับเจ้านรงเดชทรงเดชรถบ้านนะครับหรือว่าเจ้าชาละวันทรงเดชรถบ้านนั่นเอง เจ้าไฟพิฆาตนี่จะเป็นรุ่นน้องนะสิบเจ็ดปีนะครับมวยขวาจากยโสธรนะครับ รู้สึกจะอยู่กับทีมงานอันสุขุมวิทนะครับซ้อมอยู่อันสุขุมวิทนะครับประมาณนั้นนะครับ หนักแรงสดเหลือหลายครับนะครับลายนี้ครบเครื่องหนักแรงนะครับ สดเหลือเกินครับ ล่าสุดนี่มาสะดุดแพ้ให้กับเจ้าเพชรดีลาเอ็มยูเดนนะครับ ส่วนเจ้านรงเดชทรงเดชรถบ้านหรือว่าเจ้าชาละวันเนี่ย ไอ้หมอนี่ก็รุ่นพี่นะเป็นมวยขวาเช่นกันนะครับเกินกันปีเดียวนะครับ ไอ้นั่นสิบเจ็ดไอ้นี่สิบแปดนะครับ ฝีมือหลักเหลี่ยมชั้นเชิงแพรวๆนะครับลายนี้นรงเดชลายนี้นะ ล่าสุดก็ชนะน็อกเจ้าเพชรซาอุไดมอนด์เก้าแปดนะครับหมอนี่หนักแรงนะครับ มีลูกตามเขาเรียกว่ามีลูกตามมีทีเด็ดทีขาดนะครับ เขาเรียก ฉลามประมาณนั้นนะครับ เออเหมือนกับ จระเข้ชาละวันได้กินข้าวเลือดไม่ได้พวกนี้นะครับมีลูกตามเขาเรียกว่า เพียงพัมไม่ได้มันยำเลยลายนี้นะลงเดชลายนี้นะ แม่รุ่นน้องลายนี้ก็ฝีมือนี่ สวยงามเหลือเกินนะครับ ผมคาดการว่าคงจะเป็นคอตลอนะครับ ไม่มีม้วนเดียวครับนะ ใครชอบของที่ว่าสกอร์ต่ำก็อยู่ณรงเดชนะครับแต่ฝีมือกินยาวก็ไฟพิฆาตนะครับ ผมเอาไปที่ไฟพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนครับ เออเคยได้เงินกับมันแล้วต้องเอานะครับ ไฟพิฆาตไปเลยคู่แรกนะครับแดงนะครับ เล่นแดงไป คู่สองนี่ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ อืมเจ้าเอาพาดนะครับหรือว่าเจ้าโอเล่สิทธิวัฒน์นะครับเอาผาดมาเปลี่ยนชื่อเป็นเอาผาดนะครับ ซ้อมอยู่กับพวกไตเทพบอเตเลกุลน่ะ ค่ายนี้เป็นค่ายใหม่นะจากเจตรถสวยชามจากเพชรบุรีเนี่ย ก็เป็นค่ายน้องใหม่มาแรงครับนะ ค่ายโอ้โหมามาแรงมาแรงครับนะ ดึงเอาพวกนักมวยคนรักมวยก็อย่างนี้นะครับนะมีทุนมีผมมีทุนผมก็จะทำเหมือนกันแหละนี่ครับมันติดที่ทุนไม่มีนี่แหละครับ หาเงินซื้อนวมซื้อเวทีอยู่นี่ อ่าชอบเหมือนกันครับถ้ามีก็มีโอกาสผมก็อยากจะทำนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ แต่ไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่านะครับ เจ้าเอาผลาดหรือว่าเจ้าโอเร่สิทธิวัฒน์นี่โอ้โหบอนี่เก่าเก่าเก่าลายคามนะครับอืม หายไปนาน อย่างน้อยก็ต้องมีสองสามปีลายนี้หายไปนะ เออเป็นมวยขวาจากสารคามครับลายนี้นะครับ ของดีจากสารคามนี่ไม่ต้องสืบเลยไม่ว่าจะเป็นยอดแสนชัยโอ้หลากหลายนะครับสารคามมวยดีเยอะนะครับ ชูเจริญ พวกนี้มีเยอะนะครับฉายามันก็ลูกอมมรณะเมื่อก่อนเนี่ยโอเล่ลายนี้ ไล่มาเลยพวกโอเล่ไอ้บรรดาโอเล่โอเล่ทั้งหลายก็โอเล่เกียรติวันเว โอเล่ สินิวัฒน์นี่เนี่ยก็น้องนุ่งน้องใหม่มาแรงนี่ก็โอเล่สอแก่นใจเนี่ยโอ้ยคนคำว่าโอเล่โอเล่นี่ไม่ใช่ว่าของเล่นนะครับ ไม่ใช่ว่าของจะไปอมลึดอมลึดนะครับไม่ได้ครับนะครับอมนี่เป็นอาบยาพิษแล้วครับโอเล่สายมวยนี่ยายายานะครับยาลองเลยทีเดียวนะครับเออหมอเน่นี่หายไปนานนะครับ เอ่อรู้สึกจะอยู่สายวันทรงชัยนะหมอนี่นะเมื่อก่อนนะเมื่อ สี่ห้า ปีขึ้นหลังนะเคยชิงแชมป์มาหมดเลยร้อยสิบสองปอนด์กับพวกเสาเอกเคซ่ายิม เสาโทพวกเนี้ยพวกเพชรลุงนายกไก่แปดเลี้ยวพวกเนี้ยนะแต่มันแพ้เข้ามานะล่าสุดนี่ที่สืบได้ก็ไปแพ้รักเต็มร้อย อ่าสิบสามเหรียญ power นะครับล่าสุดที่สืบและสืบสืบได้นะ อ่า หมอนี่นะครับหายไปนานเหลือเกินนะครับเหมือนกันเลยกับคู่รองเนี่ยเพชรดำเนี่ยเพชรดำแต่เพชรดำยังคอยยังเห็นอยู่แต่โอเล่จิตสิทธิวัฒน์นี่ดิหายไปดันไปโดนเหลือเกินนะครับ มาเจอรุ่นน้องแหลมสิงห์สริยพันธ์ครับนะ ให้การต้อนรับ การกลับมาการ comeback กลับมาภาคที่เท่าไหร่ภาคสองนะ นะ แหลมสิงห์นี่เป็นเด็กหนุ่มยี่สิบห้าปีรุ่นน้องครับมวยขวาจากยะลานะครับ รู้สึกจะเป็น มาริกุมมั้งลายนี่นะจากยะลาเนี่ยแหลมสิงห์ลายนี่น่าจะเป็นมาริกุมนะ อิสลามมาริกุมครับ มีหมดนะครับพื้นฐานมวยไทยนี่โอ้โหแม่ไม้ช่วยมวยชยาทางภาคใต้นี่โอ้โหจังซี่ครับแน่นอนของเขาเหมือนกันนะครับ ประเภทลุกได้รับได้นะลายนี้ตั้งรับจับทางสร้างจังหวะนะครับนอกได้ในเหนียวนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับนะ เจ้าโอเล่เล็กไอ้เจ้าโอเล่สิบนิวัฒน์นี่ก็ไม่ธรรมดาปอดใหญ่เหมือนกันปลายแรงดีนะครับซ้ายนี่โอ้โหเตะ ซ้ายหน้าดีนักนะครับขวานี่ก็เตะหนักนะครับเตะขวาต่อยขวาหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ อ่ะล่าสุดของเจ้าแหลมสิงห์นี่ไปชนะเจ้าไปผัดแพ้ไปชนะกับเจ้าชนะเพชรเกียรติเจริญชัยนะครับ คู่นี้ครับ ผมชอบไปที่เจ้าเอาผาดหรือว่าเจ้าโอเล่ศินิวัฒน์นี่แหละครับนะ ชอบครับค่ายใหม่ๆมาแรงๆนี่ผมขวางอย่าขวางครับห้ามขวางนะครับนะ ของใหม่ของดีนี่มาของใหม่ยังซี่ครับนะจัดไปครับจัดไปที่โอเล่ศินิวัฒน์หรือว่าเอาผาดจ่าเจ็ดรถสวยช่ำครับ อ่ะจัดไป ของเก่าลายคามนี่แดงอีกแล้วครับแดงจึงคืนอีกแล้วครับอ่ะสองแดงแล้วนะ มาถึงคู่สามครับร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ เพชรดำเพชรเกียรติเพชรหรือว่าไดมอนด์เก้าแปดในนามคนจัดนะครับยี่สิบห้าปีของดีจากบุรีรัมย์มวยขวานะครับเก๋าเก่าลายคำ หายไปนานนะครับแต่ไม่นานเท่ากับเจ้าเอาผาดหรือว่าไอเล็กโอเล่นะครับ หายไปนานเหลือเกินนะครับฝีมือนี่ลวดลายเหลือเกินลายนี้นะครับเออ ได้ทุกอย่างครบเครื่องฝีมือนะครับ ผัดแพ้ผชนะกับเจ้าอีทีเพชรสมนึกนะ ล่าสุดนะครับ ส่วนคู่ต่อกรก็คือน้องนุ่งอ่ะก้องเกียรติทอพันสี่สิบเก้าครับนะครับยี่สิบสามปีขวาจากเชียงใหม่นะครับ ก็คงจะอยู่กับเฮียตีนะ ประมาณนี้นะทีเด็ดเก้าเก้าแหละ ครั้งก่อนก็เห็นทีมงานเฮียตีไปขึ้นให้ ให้น้ำอยู่นะครับ ไอ้นี่ก็ประเภทครบเครื่องอะนะ เตะขวาหนัก เอ่อหนักแรงในเหนียวปลายมั่นคงนะครับ ผัดแพ้ผัดชนะกับเจ้ามหามงคลววังพรมล่าสุดของเขานะครับ นะ อาชีพเสริมก็คือเลี้ยงหนูนาขาย อาชีพเสริมของเจ้า ก้องเกียรติเนี่ยเลี้ยงหนูนานะครับวันนั้นติดต่อจะไปเอาพ่อพันธุ์ก็บอกยังไม่โตนะครับก้องเกียรติรายนี้นี่อาชีพเสริมดีนะครับ หากินหนูครับหากินน้องหนูนะครับชอบอีหนู <laughs> แต่ไม่ชอบอีหนูมั้งนะ <laughs> อ่ะจัดไปของเก่าอีกแล้ว แดงอีกคือเก่าครับแดงอีกแล้วครับสามแดงแล้ว อ่ะต้อนรับการกลับมาของเพชรดำเลย แล้วก็โอเล่เล็กไอโอเล่เกียรติไอศิริวัฒน์นะครับอืม ชอบของเก่าครับนะ ผมเป็นไงผมชอบของเก่าถ้าน้องถ้าของใหม่ไม่แรงจริงนี่ผมไม่อยากจะออกให้นะ ผมไม่มีผมไม่มี นั่นหรอกผมออกไปตามสเต็ปผมไม่ว่าใครอ่ะเพราะผมเป็นคนกลางนะครับผมไม่มี นายหัวนายนั่นมาสนับสนุนผมชอบตัวไหนผมเล่นตัวนั้นนะผมไม่นั่นแหละไม่ได้กักครับผมอ่านฝีมือดูเช็คการประประกันเข้าไปแล้วเนี่ยมันน่าจะกินผมก็ใส่ไปเลยนะครับเออผมเนี่ยอย่างนี้ครับบอกได้เลยการวิการชอบมวยนี่ถูกถูกเยอะกว่านะครับนะ เออแต่เสียครับเสียไปอย่างอื่นนะครับไปเสียไอ้ไอ้นอกเวลามวยเลิกเนี่ยมันมีอะไรหลากหลาย <laughs> ไม่ไหวนะครับ แล้วก็คู่เอกเนี่ยเป็นการ ชิงแชมป์ว่างนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์รุ่นไลท์เวทนะครับเจ็ดสีนะครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับพบธนัญชัยแฟร์แท็กหรือว่าสว่างไก่ย่างนะครับ เจ้าเหนือธรณีนะครับแบทแมนลายนี้ยี่สิบสามปีขวาจากอุบลนะครับดีกีก็แชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าลุมพินีนะครับ ล่าสุดก็ไปชนะลุงแสงตะวันสภารัตนะครับสอนมวยเลยนะครับลุงแสงตะวัน ส่วนรุ่นพี่ธนัญชัยสมหวังไก่ย่างนี่ก็ยี่สิบเจ็ดปีสายจากบุรีรัมย์นะครับ วันนั้นก็ไปพลิกแพ้สิบหนึ่ง มันเดินอย่างเดียวมันเหมือนมันมันเดินมันขยันเกินมันไปเลยไปล้มแพะเดียว โอ้ยไปอาลาดครับทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยเอาไปแขบเอาไปกินซ้ำครับ เสียดายครับนะมันเดินมันเดินไม่มีหูมีตาอะไรที่ไอ้นักรบนักรบไม่มีตาเนี่ยเขาเรียก นักชกไร้ตา <laughs> นักยกไม่มีตาอะไรเนี่ยนะชอบครับ ดุดัน entertain คนดูดีนักลายนี้นะครับบูล้างผลาญนะครับชอบนะครับ ซ้อมอยู่กับพวกนั่นแหละนักรบพวก เฟอร์รี่โอ้หลายคนนะครับ อ่ะ ให้กำลังใจแบทแมนครับผมชอบแบทแมนครับ นะ ผมชอบฝีมือนะผมชอบความหลากหลายนะครับมันไม่แบบดุมๆไปแล้วแต่ว่า ถ้า ถ้าไม่บังไม่นี่นะก็มีสิทธิ์หงายท้องเหมือนกันนะเหนือธรณีนะว่าถนนชัยลายนี่มันมีหนักเหมือนกันนะ เออมีหมัดมีศอกนี่กล่อมได้ตลอดเวลานะเออมวยคู่นี้ผมชอบนะชอบนิดๆไม่ได้ชอบมากนะ ชอบเหนือธรณีครับบอกตรงๆชอบความหลากหลายนะครับ ชอบแต่ไม่ชอบเยอะนะครับสรุปก็คือแดงอีกคือเก่าครับ อาทิตย์นี้ผมชอบแดงหมดเลยนะครับแดงจึ้งครึ่งครับ ชอบแดงหมดเลย อ่ะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนยังไงก็ไปเจอเจอกับผมในชอบหลังชั่งชัวร์ที่สุดนะครับ อืมอันนี้ก็คืออชอบก่อนชั่งนะครับต้องทำความเข้าใจนะครับ มาทราบข้อมูลแล้วก็รายละเอียด เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็ไปสโลในชอบหลังชั่งต่อนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากดูไว้ด้วยนะครับนะ อ่ะ ก่อนจะสรุปให้อีกทีก็ฝากถึงทีมงานผู้มีพระคุณเช่นเดิมครับสโมเบตสามห้าเก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลเป็นมวยนะครับมีทุกอย่างนะครับให้กินนะครับ มวยนี่มีตลอดแล้วครับทุกวันเลยต่อไปนี้นะครับข่าวข่าวว่า ท่านเชฟบุญธรรมก็จะลงโอ้โหยาวครับนะครับเหมือนเดิมแหละ จันทร์ถึงศุกร์นะครับเหมือนเดิมนะครับ อ่ะสรุปให้อีกทีก็คือแดงทั้งหมดนะครับแดงทั้งหมดเลยนะครับ เจ็ดสีอาทิตย์ที่เจ็ดแดงจึ้งครึ่งครับ สวัสดีครับ